เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by yingsak ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป Learning by doing กับยิ่งศักดิ์
เอาล่ะเมนูวันนี้จะมาทำ Sassy Ginger Fruit Punch จ้ะ
อื้อหือ ชื่อยาวมากเลย
ถ้าคุณอยากเรียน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 เข้าไปไปไปเมื่อคุณได้ลงมือทำมันจะดีแค่ไหนเรียนให้รู้ลองดูให้เห็นอยากจะเป็นก็ต้องทำทำทำเมื่อคุณเข้าครัวคุณไม่ต้องกลัวปืน
เริ่มขั้นตอนยังไงอะ
ขั้นตอนแรกเนี่ยนะก็เมื่อกี้ที่บอกว่าอยากกินน้ำขิงแต่ไม่ใช่น้ำขิงที่แบบแค่ชงดื่มธรรมดาชงน้ำขิงเนี่ยไหนก็พูดแล้ว
น้ำขิงใช่ ธรรมดาทั่วไป อ่า ก็น้ำขิงธรรมดา
ขิง อย่าเพิ่งเท
โอเค
ขิงผง6 ซองวันนี้เลือกใช้ขิงผงสำเร็จรูปผสมน้ำผึ้งตราจินเจน6 ซองกับน้ำร้อน
โอเคครับ
แล้วระหว่างเทดดี้ทำน้ำขิงเนี่ยเจ๊จะมาทำ น้ำพันช์รอ สีแดงๆนี่ไม่ใช่น้ำหวานกลิ่นสละแต่เป็น น้ำเชื่อมกลิ่นทับทิม พวกที่นิยมทานค็อกเทลจะรู้จักดี สีแดงเหมือนกันแต่ว่าความหอมหวานแตกต่างกัน ขั้นตอนต่อไปหลังจากมีรสหวานหอมแล้วเปรี้ยวๆหน่อย fruit punch ของเรา น้ำมะนาว ความจริงแล้วนานาทำการบ้านมาอย่างดีตวงมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอยากจะใช้อุปกรณ์ให้คุณผู้ชมเห็นว่าของเล่นมันเยอะ
อื
แล้วก็หลังจากใส่น้ำมะนาวและน้ำทับทิมแล้วเนี่ยนะ
ม
ต้องรอน้ำขิงอ่ะ
แป๊บนึงครับพี่ใจเย็นครับ
อันนี้เป็นน้ำเชื่อมขิงคือสามารถทำเก็บไว้ในตู้เย็นได้
อ่า พอใส่ขิงผงไปแล้ว6 ซอง
ตามด้วยน้ำร้อน
ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป Learning by doing กับยิ่งศักดิ์
หลังจากละลายแล้วเนี่ยนะเราก็ทิ้งไว้จนเย็นแล้วเนี่ยคือน้ำเชื่อมขิงสูตรลับประจำตระกูล
โอ้โหย
แล้วก็เท กะสูตรตามใจชอบ
อืม
เก็บไว้สำหรับสูตรที่2ของเราด้วย หลังจากใส่น้ำทับทิมแล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็
น้ำเชื่อมขิง
น้ำเชื่อมขิงแล้วเนี่ยนะตามด้วยน้ำผลไม้รวมเข้มข้น ใครที่ยังงงๆว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยนะรอดู แก้วอยู่ไหนจ๊ะ
โอเคครับ มา นี่
มือทำมันจะดีแค่ไหนเรียนให้รู้ลองดูให้เห็น
จากนั้นตามด้วย น้ำแข็ง
อ๋อน้ำแข็ง
ก็แล้วแต่เราจะไปแบบเป็นเชคไว้ก็ได้จะได้ไม่ต้องใส่น้ำแข็งหรือยังไงก็ได้แล้วแต่เราอะนะ
อ่า
แล้วแต่สะดวกเลย ใส่น้ำแข็งลงไป
ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป Learning by doing กับยิ่ง
จากนั้น
อ่ะ
มิใจ ลอยหน้าด้วยโซดาหน่อยนึง
เฮ้ย อ๋อ ยังไม่ถึงขั้น ล้นเลย
ความสุขล้นแก้วของเราสองคน เรียบร้อยแล้วกับเมนูแรกของเราวันนี้ชื่อว่า
เมนู fruit punch ครับ
แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งเมนูแน่นอนค่ะรับรองว่าอร่อยไม่แพ้กันที่สำคัญสดชื่นสุดๆเพราะว่ามีขิงเป็นส่วนประกอบอยากรู้ว่าคืออะไรติดตามชมสักครู่เดียว
ถ้าคุณอยากเรียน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 เข้าไปไปไปเมื่อคุณได้ลงมือทำมันจะดีแค่ไหนเรียนให้รู้ลองดูให้เห็นอยากจะเป็นก็ต้องทำทำทำ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com